นี่ครับกองบัญชาการ รักษาดินแดนนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ กองบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ สนามชัย ถนนสนามชัยนะครับตรงนี้ ป้อมมณีปราการนะครับตรงนี้ นี่ก็จะอาจจะเป็น ส่วน ด้านหลังนะครับวัดพระแก้วนะครับ นี่ครับ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ข้ามไปยังไงอ๋อตรงนี้ ดูไฟแดงกันยังไงครับ งงเลยครับ ไม่มีไฟแดงครับ นี่ครับผมก็มาอยู่ ที่หลังวัดพระแก้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับนี่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ วัดทุกวัดตอนนี้นะครับ ยังไม่เปิดให้เข้านะครับก็ อาจจะเป็น สิ้นเดือนมกรานะครับ สิ้นเดือนมกราอาจจะเปิดให้เข้าได้ทุกวัดนะครับ อันนี้ผมก็ สันนิษฐานเอานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จุดตรวจคัดกรอง โรคโควิด สิบเก้า ตรงไหนเนาะ
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
นี่เป็นประตู อนงคารักษ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นแยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ กลับก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าก็ เหนื่อยแล้วนะครับ เรื่องของเรื่องเดินมาไกลเลยครับ ทีแรกว่าจะ ถ่ายแต่เฉพาะ ที่วัดพระแก้วนะครับ ก็ ต้อง แบบว่ามัน อารมณ์มันพาไปครับ <laughs> ก็เลย เดินเพลินครับ นี่ผม ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ารอบแรกอ่ะมันแบบว่า ถ่ายไปถ่ายไปอยู่ดีๆเครื่องก็ดับ นะครับ อยู่ดีๆเครื่องก็ดับ ดับไป ผมก็งงเฮ้ย ถ่ายอุ้ยถ่ายถ่ายดีอะรอบแรกอะ ดับไปไม่ได้ภาพอะไรเลยครับ <coughs> ไม่ได้ภาพอะไรเลย นี่ผมอธิษฐาน ว่าให้ อ่ารอบนี้ผ่านนะครับ ก็ขอให้ผ่านนะครับ เพราะว่า จะถ่ายอีกรอบมันก็คงไม่ไหวแล้วครับ นี่ ต้องเซฟไว้ก่อนครับ จึ๊บ